มาถึงเรื่องราวที่ยังอยู่ในงานนะ เมื่อกี้เราได้มีโอกาสพูดแล้วว่า
เรายังไม่ออกจากงานเลยเหรอ
ยังไม่ออกจากงานค่ะขอกลับเข้าไปในงานแบบนึงนะคะ
อืม อืม
มันคือเรื่องของปืน เพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ รัฐบาลด้วยอะ คือปืนที่ลงมือนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันคือปืนของตำรวจค่ะ
อืม
เขาไปสืบมาแล้วพอเขาเห็นปืนปั๊บเนี่ยปรากฏว่าปืนนี้เนี่ยมันเป็นปืนที่มาจากโครงการปืนสวัสดิการโครงการปืนสวัสดิการก็คือการซื้อปืนในราคาที่ถูกกว่าปกติ
อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ใครซื้ออ่ะ
ราชการ
ก็แปลว่า
ข้าราชการทั้งหมด
เงินภาษีเรา
ข้าราชการทั้งหมดสามารถที่จะเอาไปซื้อได้แล้วนอกเหนือจากเงินภาษีแล้วนั้น ล่าสุดไป หาข้อมูลมานะเขามีการบอกกล่าวนะคุณผู้ชมว่าประเทศไทยเนี่ยครอบครองปืนเป็นอันดับ13ของโลกใช่ไหมคะแล้วประเทศไทยเนี่ยแหละที่เป็นลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสหรัฐอเมริกา
คือเรานำเข้าปืนเป็นอันดับหนึ่ง นะฮะและประเทศเราเล็กๆแค่นี้เรามีปืนเกือบล้านกระบอกนะฮะ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน
ค่ะ
เป็นไงเก๋ไหมล่ะแล้วลองคิดดูสิว่าอยู่ดีๆปืนที่ไหลเข้ามาในประเทศไทยเราไม่สงสัยเลยว่ามันไหลไปอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
ก็นี่ไงไหลไปอยู่ในมือคนนู้นคนนั้นคนนี้แล้วก็ปล่อยอ่ะเนี่ย
ค่ะ
คุณสุรเชษฐ์หักพานถ้าคุณคิดจะรื้อคุณต้องรื้อตรงนี้ด้วยมันเข้ามายังไงแล้วมันไปต่อที่ไหนได้แล้วหนึ่งคนสามารถมีสิทธิ์ในการซื้อได้มากน้อยแค่ไหนโอ้มันต้องถามนะแล้วมันไหลไปอยู่ตรงไหนแล้วมันไปอยู่ในมือของใครต่อใครที่ไม่ควรจะถือกันแบบนี้เป็นเรื่องแย่มากและโดยเฉพาะถ้าหากว่ามันเป็นภาษีของเรา ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ
เงียบเลยอะ
จริงๆคือทุกกระบอกที่มันออกมาจริงๆมันต้อง
เสียงแอร์ดังเลยอะ
register เลย ว่าแบบอยู่ที่ไหนอยู่กับใครแล้วมันต้องตามตัวเจอเลยอะ เขาบอกว่าประเทศเรามีปืนเยอะมากกว่าประเทศบางประเทศที่เขาอยู่ในภาวะสงครามมาซะอีก เราก็อาจจะอยู่ในภาวะสงครามก็ได้นะฮะ
เนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องอะไรนะ คุณผู้ชมผู้ฟังส่งข้อความมาคือรู้หมดเลยนะพี่อั๋น รู้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ขออภัยนะฮะประเทศไทยเมื่อสักครู่พี่อั๋นบอกว่ามีปืนมากกว่าล้านกระบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะมี ขอข้อมูลล่าสุดประเทศไทยนำเข้าปืนมากกว่าตอนนี้นะครับมีปืนอยู่ในประเทศมากกว่า 10.3 ล้านกระบอก
ไม่ใช่ล้านไม่ใช่หน่วยนะคะ10
10.3 นะ
คุณผู้ฟังบอกอ๋อนึกว่าจำนวนล้านมันเยอะเกินไปไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่หน่วยจ้ะ10จ้ะ
สัดส่วนการถือครองปืนของเราคือ100ต่อ15หมายความว่าประชาชน100คน15คนมีปืนนะฮะ โหน่ากลัวมากค่ะ15คนมีปืนจาก100อ่ะแต่อันนี้คือหมายความว่า1ต่อ1นะแต่แบบบางคนอาจจะมีปืน10กระบอกอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ โอโนชยามะ Green Morning Show.